โอ้โหฟูลแมนเชสเตอร์ซิตี้ฮะโอเคเดี๋ยวรอต่อจากตานี้นะฮะ เดี๋ยวรอต่อ นะใครอยากเล่นก็สามารถกดติดตามได้เลย เอา FC ลิเวอร์พูลทั้งใจเล่นไหมฮะ ถ้าเล่นจะเป็นคิวที่4ฮะ นั่นไงโดนละ ลูดิเกอร์ ฮาแลนด์ โอ้โหเกือบโดนนะ ถ้ามี ดูว่าเรามี full team อะไรพอเล่นได้บ้าง โอ้โหเปิดลูกนี้ มานี่ เห็นซาร่าแล้ว มานี่ เนี่ยเควินเดอะบรอยซาร่าโอ้โห ติดเซฟ ลูดิเกอร์ โอ้โห ได้เปิดอีกแล้วเรียบร้อยไปดิ ฮาแลนด์นะมีฮาแลนด์ก็ต้องเปิดนะฮะโอ้โหเกือบโขกได้ ฮะ ดูซาร่า เนี่ยเติมมาแล้วฮะ โจชัวคิมมิด เรียบร้อยโอ้โหแต่หลังนะ โอ้โหดูฮะโรนลโดฮะ ไปดิตัดเกมไม่ได้ตัด ให้มา คิมมิดต้องเปิดแล้ว เอ้ยโอ้โห ซาดิโอมานี่ปึ๊บนั่นไง พาเมอร์เปิด ลูกนี้ดูดิ ดูฮาแลนด์นะฮะ ได้โขกนะลูกนี้ออกไปก่อน เนี่ยมานี่เห็นแล้วเดอะบอยเปิดโรนัลโด ขอใส่ได้ไหม ใส่ได้ไหมช้ามาก เป็นคิวที่4นะฮะเป็นคิวที่4ดูโยฮันครับ ไกลฮะ เป็นคิวที่4นะฮะเป็นคิวได้หมดเลยฮะ โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บ ใส่ไปก่อนนะฮะ ไปด้วย อาเก้เอ้ยอะไรเนี่ยอาเก้ ดูซาเน่ฮะ ซาเน่เห็นแล้วฮาแลนด์โอ้โหฮาแลนด์ปั่นขวา ฮาแลนด์ปั่นขวา โอ้โห โดนสวน ไปฮะโอ้โหโยนครับหลุดมาแบบนี้ขอจ่ายนิ่มๆจ่ายนิ่มๆเรียบร้อยฮะ เรียบร้อยมารอคิวฮะรอคิวฮะ รอเรียกคิวฮะ เดี๋ยวขึ้นคิวไว้ให้ ในหน้าจอดีกว่า โอ้โห เดี๋ยวผมเอาคิวขึ้นหน้าจอได้เลย มาดูจังหวะนี้ก่อน ไปฮะฮาแลนด์ ความเร็ว ความเร็วเท่านั้น ความเร็วเท่านั้น ลูกสวน ฮาแลนด์โอ้โห จอยติดเซฟ โอ้โห ขอบคุณนะฮะ GG ฮะ GG ฮะสำหรับ